หานี่บ่เฮ้ย บรรยากาศฝนตกจะอี้ก็ต้องจัดข้าวต้มฮ้อนๆ ครับผม เปื้อนๆ สวัสดีครับทุกคน ตั้งเตาเลยครับ นี่ ตั้งกระทะ เอาน้ำมันใส่เข้าไปครับ หอมแดง หอมขาวโจ้งลงไป ขิงครับผม ขิงซอยครับ ใส่เข้าไปครับผม ฮากหอมป้อมครับ แล้วก็นี่เม็ดแดงๆ นี่หยังก็ลืมไปละ เออ เกากี้ เกากี้ ใส่เข้าไปครับ แล้วก็ผัดหื้อมันหอมๆ เลยครับเปื้อนๆ นี่ อื้อหือ เนี่ย ข้าวต้มฮ้อนๆ กิ๋นอุ่นๆ กับบรรยากาศฝนตกซึมฝนนี่นะ มันตึงเหมาะนะ แต่ถ้าจะหื้อดีนี่มันต้องกิ๋นน้ำมีปวกปู้นนะ บรรยากาศจะเนี่ย ผ่อเต๊อะเนาะ โอ้โธ่ กึ๊ดเถิงนั่งกิ๋นอันนั้นเนาะ เหมาะขนาดนัก <laughs> นี่ครับ แล้วก็จัดเลยครับ วันนี้ครับ ใจ๊ป๋ากระพงครับผม ผมลงไปหลังบ้าน น้ำต้าหลังบ้านผมครับ ผมก็ลงไปดำน้ำยิงป๋า ได้ป๋ากระพงมานี่ตั๋วนึงครับผม ดู โอ้ย จัดเข้าไปครับ ซอยเรียบร้อยแล้วก็จ้งลงไปผัดเลยครับ ผัดหื้อป๋ามันเข่งๆ เออ บ่ใจ้เข่งๆ ให้เนื้อมันตึงๆ ครับ รัดตั๋ว เอ้ย ดูๆ เข่งนี่หว่า <laughs> เมียงเนาะบ่าอ้าย นี่ครับ ผัดเข้าไปครับ อื้อหือ ต๋อนนี้ก็กลิ่นหอมหมากปรุงรสหื้อหน้อยครับ ใส่ซอสบูดู น้ำอมฤตครับผม แล้วก็ก๋นเข้าไปสักกำครับ นี่ครับ เริ่มจะเข่งแล้วนะ เริ่มจะตึงละ เริ่มรัดตั๋ว รัดตั๋ว นี่ครับทุกคน ปิ้นจะลิ้นไปมาคนละเผิกสองเผิกนะครับ ดอก อ๊ะท้อ ข้าวต้มป๋าเด็ดๆ ครับ เติมน้ำเปล่าลงไปครับผม เนี่ยครับ แล้วก็รอน้ำเดือดครับ พอน้ำเดือดนี่ใส่น้ำมันงาไปตวยนะเปื้อนๆ ข้าวต้มนี่ใส่น้ำมันงามันตึงหอมครับ แล้วก็ผงปรุงรสอะหยัง ซีอิ๊ว เซอซอสบ้านมีกี่ยี่ห้อใส่หื้อหมดครับผม จัดเข้าไปครับ ใส่ต๋ามฐานะครับผม <laughs> แล้วก็นี่ครับ ข้าวหุงเหลือตะคืนนะครับ เอามาใส่ลงไปในหื้อมันเป๋นข้าวต้มครับนี่ แล้วก็มีไข่เป็ดก็จัดไป ไข่เป็ดหนึ่งหน่วยครับ เป็ดนี่เลี้ยงเองครับ บ่ได้ซื้อหยังเลยครับเนี่ย ต้มไปสักกำ หมวกมันไข่แดงมันเยิ้มๆ นี่นะครับ แล้วก็ไปเสิร์ฟกั๋นเลยครับ ตักใส่ถ้วยของเฮาเลยครับ ดอก โอ้โห หมอเปิ้นตึงว่าลอ กิ๋นป๋าเยอะๆ จะได้ลวกๆ <laughs> ลวกๆ ว่ะ จะได้ฉลาดๆ นี่ครับ ไข่บ่ปอ ไปซื้อไข่เยี่ยวม้ามาแหมครับ นี่ไข่เยี่ยวม้าแหมแก่นนึ่งดอก อ๊ะท้อ ใส่ผักเข้าไป ท็อปปิ้งด้วยนี่ครับ กากหมูเจียว อ๊ะท้อ หอมแดงเจียวตวยมาแหมกำ โอ้โถ ข้าวต้มถ้วยนี่น่ากิ๋นขนาดครับผม ปะท้อ มาเด้อ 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 มากิ๋นข้าวต้มกับผมครับ บรรยากาศฝนตกซึมๆ นี่นะ ท้อ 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 เหมาะกำแล้ว นี่ อื้อหือ ถ้วยบ่เล็กบ่เล่นครับ ข้าวต้มปลา อ๊ะท้อ ท้อ ท้อ กิ๋นป๋านักๆ จะได้ลวกๆ ตึงวันนี้สีจะปึกแล้วเนี่ย <laughs> ปึกแปลว่าอะไร บ่ต้องถามครับ <laughs> โอ้ ฮ้อน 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 โอ้ย <laughs> ลืมเป่า <laughs> เอ้ย ม่มเข้าปากเลยเนาะ พอนี่ ป๋ากระพงใหญ่ๆ ไปดำหลังบ้านมาตะกี้นะครับ ตอนน้ำก็นองแดงปะลึงนะ น้ำวังนะ เออ ยังอุตส่าห์ลงไปดำมาเด้อ โอ้โห ได้มาแล้วครับนี่ อื้อหือ จัดไป ปลากระพงชิ้นใหญ่ๆ นี่ไข่แดงเยิ้มๆ อี้เลยครับ ใผกิ๋นอย่างผมครับเจ้าเนี่ย <laughs> อันนี้เปิ้นต้องผัดกะเพรานะ ไข่เยิ้มๆ เจ้าเนี่ย จ้างมันครับ กิ๋นได้หมด มันลงไปรวมในตี้เดียวกั๋นหมดครับ อยู่ในต๊องหมด <laughs> นี่ครับ ไข่เยี่ยวม้าครับ จัดเข้าไป หอมเจียว กากหมูเจียว อื้อหือ บ่ต้องบอก มื้อนี้อาหารครบห้าหมู่แน่นอนครับ ขาดหยังพ่องอ๋อ ขาดหมู่สาม หมู่สามอยู่ไหนอะ หมู่สามอยู่บนดอย ไปบ่ถึง <laughs> แล้วผมว่ามันสีจ๋างไปหน่อยครับ น้ำจิ้มข้าวมันไก่เหลือนี่ครับ เทลงมาเลยครับ <laughs> กิ๋นได้หมดอะ เดี๋ยวมันตึงอยู่ด้วยกั๋นหมดอะ เออ มันรวมกั๋นหมด อยู่นี่หมดอะครับ ถ้าลำบ่ลำแหมเรื่องนึ่ง สวัสดีครับ